สวัสดีค่ะ หนูนามาแล้วจ้า วันขึ้นสี่ค่ำเดือนพฤษภาคมนี้ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นวันสำคัญขององค์พระพิฆเนศ แต่สามารถไหว้เทพได้ทุกพระองค์บนหิ้งบูชาของเรา ด้วยชุดสุดคุ้มแบบคุ้มมากๆ จากร้านเทวาลาดู จัดให้แบบจัดหนักจัดเต็มแบบราคาสุดประหยัด ในราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และมีจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งร้อย ชุดค่ะ รายละเอียดในชุดมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ร้านเทวาลาดูของเราใส่ใจทุกกระบวนการผลิตตั้งแต่ออกจากเตาจนถึงมือลูกค้ากับชุดไหว้วันวินายกาจตุรถี ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ บอกเลยชุดนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ